กูว่ากูเรียกไมอามี่มาแบกกูดาวที่ร้อยห้าดีกว่ารอต้นตำรับไมอามี่หนึ่งร้อยห้าดาว
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละ
เล่นธรรมดารอน้องเบสก็ได้
พี่วีครับเบสมาแล้วครับพี่สวัสดีครับ
พี่รออยู่ พี่รออยู่เอ้ย
เบสมา
mega kill ซูก้ารอน้องเบสอยู่เนี่ย
โอ้
พี่เอา ไอ ดี ร้อยห้าดาวมา
โหพี่วีร้อยห้าดาวเลยเหรอพี่
พอร้อยห้าดาวปุ๊บนึกถึงเลยมูลาดโลม
บุหลาโลมได้เลยครับได้เลยครับ
แล้วพี่อ่ะจะเล่นซูก้าในหนึ่งร้อยห้าดาวไปดูกันแนวทางการเล่นซูก้าใน rank Supreme หนึ่งร้อยห้าดาว
เอ้า
เอาเอามูลาดไปแล้วพี่เริ่มใจเสียแล้วขอกำลังใจหน่อยดิ
เราเปลี่ยนแผนเอา
อย่าเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละพี่
มันใบเม็ดส้มนะพี่คนนั้นอะไม่เห็นข้อมูลครับ
ใบเม็ดส้มเลยเหรอ
มูหลาดก็ส้มคิกซี่ก็ส้ม
โอ้ยเกินไปปะเนี่ยตีเม็ดกูบอกแล้วมึงชนะกูอ่ะกูไม่ลงคลิปไม่ว่าเราจะตายแค่ไหนพี่ยังอยากได้ยินคำว่าอย่าใจเสีย
อย่าเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละพี่
โอเค เออ
โอเคครับพี่ได้ครับ
ไม่ว่าเราจะตายกันแค่ไหนเราจะชิบหายกันแค่ไหน
ที่มันมันมัน
คำนี้ต้องได้ยิน
มันใบเม็ดส้มนะพี่คนนั้นอะอะไรนะ
ฮะ ใบเม็ดส้ม
ใบเม็ดส้มใบเม็ดส้มใช่ใช่
พี่ควรเล่นขวานหรือว่าโซลิเวอร์
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เอ่อ ขวานก็ได้ครับ
ผมว่าถ้าไม่ไม่ไม่กะแรก
เออใช่พี่ต้องถามเบส
เออใช่ใช่ใช่พี่พี่
ถ้าพี่ไม่อยากล้มบ่อยๆก็เป็นเป็นขวานก็ดีพี่แบบพี่จะได้เด่นๆในแบบในตาเนี้ย
เออ ถ้าเกมนี้เบสเล่นเบสจะเล่นขวานหรือโซลิเวอร์ล่ะ
เบสเล่นขวานครับพี่โอ้ขอบคุณครับ
เออ ตั้งค่าโจมตีใกล้หรือว่าอันกลาง
วันที่ดี
เอสพี
คือวันที่สงบ
เอ่ออันกลางครับพี่
มันเวทมันเวทมันเวท
อ่า
มันได้เวท
ใจเสียแล้วครับ
แสดงว่ากูแบบ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไหวอยู่ผมมีพี่วีแบก
เพราะว่าโอเคเราตั้งมาถูกแล้ว
ถอยไป
ข้อมูลด้วยข้อมูลโอเค
มันจบยังยังยังไม่เห็นข้อมูลครับน้องเจนยังไม่เห็น
เบสไปกลางนะพี่เบสไปกลาง
ใบเม็ดส้มเลยเห
ข้อมูลครับ
คำพูด
รอ
จบบนครับจบบนครับ
ไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ตรงกลางเล่นได้นะ หลบได้หลบได้หลบได้หลบถึงเฮ้ยหลบสาม ตายหมดตายหมด
สู้กันยำกระหม่อมยำกระหม่อม
กูระเบิดจ้า
เวทครับเวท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 ครับเวทครับ
ยำโอ้ เวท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 สู้กันยำกระหม่อม เค
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
ต่อป่ะต่อป่ะ
โอ้โอ้ไม่
เดี๋ยวผม
เอาไง
ไม่น่าทัน
เกี่ยวไว้ให้
เอาไงเอา
แล้วนะพี่
ทำเป็นเหมือนจะเล่นทำเป็นเหมือนจะเล่นเอาเขาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้วครับ
โอเคไม่มีอะไร
ตัดทั้งหมดเลยพี่ตัดทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรานอนมันฟาร์มฟาร์มหมด
เบสมาเบสมา
รองเท้ากันสถานะหรือว่าอะไรดีวะ
อย่าใจเสีย
เฮ้ยลุยลุยลุยตายเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่พี่พี่พี่วีอยู่ไหมพี่พี่วีเอาคิว
ไม่อยู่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 เอาเลยคิวไปเลยขอชนะก็พอถ้าแพ้เราคลิปไปลงเขาจะอาย
โอเคพี่ไม่เป็นไรครับ ได้พี่ได้พี่ โอเคครับ
ขอบคุณน้องเจนด้วยครับ
เดี๋ยวพี่
แต่แพ้ได้พี่เล่นไม่ค่อยเล่นหมีอยู่แล้ว พี่มีข้ออ้างเอ้ามือลั่นไปโดนอันตีไอ้เชี่ย
เฮ้ยตรงผมดักได้นะไหมมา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 หน่อยได้ปะ
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่รู้ว่ามันจะตีคลองหรือเปล่า
เขาไปนะพี่ตรง ตรงแนวซ้ายอ่ะเขาหายไป
เอามังกรไหมหรือไง
ตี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 มังกรตีมังกรครับตีมังกรมัน
เออ
เขาเปิดร้านพี่มังกรแรกเลยนะครับ
มันอยู่ของเรา
ไม่มีผนิตนะ
พลังแพนด้า
สิบวิ
งั้นก็ต้องรีบเปิดละ
มันจะเข้าฟ้ามันเข้าฟ้ากูแน่เลย
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไม่เป็นไรเข้าฟ้ามันเดี๋ยวเข้าฟ้ามันเดี๋ยว
เข้าคืนครับเข้าคืนเข้าคืนเข้าคืน เข้าคืนเข้าคืนเข้าคืน
ตายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เออลูอี้เอรันดอร์แล้วก็
อย่าทำเหมือน
อีกตัวพี่อีกตัวอีกตัวมูฟล่างนะมูฟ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 ข้างล่างมูฟข้างล่างมูฟข้างล่าง
ลูอี้เอรันดอร์ไปนะพี่
อ่ะมุมข้างล่าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วนปกติเลยพี่วนปกติเลย ตรงกลางตรงกลางไหม
หายออฟหายนะ
ถ้าเล่นกลางเล่นได้
เราเยอะกว่าเนอะ
อติไอ้ฟิกฟิกฟิกโอ้
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
มันจะเรียกนะไม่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 ได้แล้วพี่ไม่ได้ละมันเจอผมก่อน หาของไปก่อนก็ได้ครับใจเย็น
ไก่เกินมันก็ไม่ได้ตังค์
ปาหาของวนเลยได้ครับ โอ้
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเจอลูอี้เลยว่ะเกมนี้ ตัวตึง
เห็นเขาบอกว่ามุมุหลาดก็ส้มคิกซี่ก็ส้ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มูหลาดก็ส้มคิกซี่ก็ส้มโอ้ยเกินไปมาเนี่ยแล้วกูไม่ได้เล่นหมีมาแบบ
ที่ดี คือวันที่สงบ
หมีไม่ได้แตะมาเป็นแบบโอ้โหไม่ได้แตะมาเป็นเดือนเลยมั้ง ไม่ถึงเดือนหรอกแต่ว่าแบบแตะแล้วแพ้
ผมมาผมมา ข้างบนน่าจะวนนะปกตินะครับ
โอ้โหแบบเลิกเลิกแล้วเราแบบเลิกเล่นหมีมาแล้วด้วย พูดไว้ก่อนเผื่อเกิดแล้วมันจะแอคขึ้นไงไปก็ส้มมูหลาดก็ส้มคิกซี่ก็ส้มนี่มันตีเม็ดส้มนี่ว่ะ
ของปกติแล้วตอนนี้ยังน่าจะมันมันน่าจะยังไม่ไฟครับ
อ่ามันจะรอของอีกแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยฟ้ามี
ผมไม่ถึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ไหมพี่ลองมาเล่นสวนนะ สวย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 
หลบได้หลบได้ สวยขีเตนโซ
เรียก มุหลาดมาเคลียร์แทน
มูหลาดไปกลางโอเคเขาเจ็บปะพี่
ดันได้นะพี่ข้างบนนะข้างบนดันได้มีมุหลาดตัวเดียว
เขาเจ็บปะโอ้ยดอมมา
ไม่
ไม่เจ็บ
รับแทน
เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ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 ไม่โดนอะไรเลย เชิงดีเชิงดีเม็ดส้มแน่นอน
ระวัง
ปกตินี่
เฮ้ยรวบ
คนรักษาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจาก
ตายแล้ว
มันล้างแล้วครับมันล้างมันกลับวงมันล้างมันกลับวงแล้ว
การช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
มันเรียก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 
ข้างล่างมันเสียเยอะนะยกเว้นใบอะ
แต่ว่ามูหลานจะมาเด
มุหลาดเออโอ้โหเอ้ยมุหลาดฟิกแล้วครับ
ลงไปเท่าไหร่อะน้องยังไงลงไปหมดปะ
ล้มลงไป
อยู่นี่
เอ็น
ซะ
อยู่นี่อยู่นี่
ดอนไม่ได้ไฟ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
สี่ตัว
ใช่มู
โจมตี
มุหลาดฟิกแล้วครับมุหลาด
หลานมา
เอ็นดอนอยู่กับผมฝากรับกลางได้ไหมพี่ต้องมีคนรับกลางผมไปไม่ได้
ฟิกแล้ว
ไอ้เหี้ยใจเริ่มเสียวะน้อง
มุหลาดฟิกแล้วมุหลาดฟิกแล้วครับ
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
ไหวพี่ไหว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
รวบได้เลยเว้ยดูหน่อย
ผมมานะ พี่วีเล่นสวยพี่ช็อตนี้ผมมาอยู่
ลงให้เอ้ย้ไปยังไม่ติดครับไปยังไม่ติดผมช่วยไม่ได้ละ
เอ ย ตายโอ้ยโอ้ยกูโลกว่ะไอ้เหี้ย ลุยมันใบ้อ่ะ
อุ้ยสวยพี่เบส
Been defeated.
โลกเลยจังหวะนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใบอัน
เอาแล้ว
ผมผมหลาต้มโอเค
ตียังน้อง
ใบอันตียังใบอันตียัง
แบทติดไปแล้วครับติดไปแล้วเมื่อกี้ครับ
เชี่ยทำไมกูเล่นมาตั้งนานไม่เจอไอ้พวกแบบอย่างนี้ไม่เจอลุย อ้า
พี่ไหวไหวพี่วีไหวพี่วีไหวครับ อย่าเพิ่งใจเสียพี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ซิลให้พลังแก่เรา
ตีเม็ดกูบอกแล้วมึงชนะกูอ่ะกูไม่ลงคลิป
ป้อมเลนกลางของเรา
ไม่มีหลังครับไม่มีหลัง
มันจะ
ถูกโจมตี
จะจะไม่มีใครรู้จักพวกมึงอีก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นอกจากพวกที่เล่นกับพวกมึงเจอพวกมึงไอ้เชี่ย
ข้างบนไหมผมมันน่าจะเดินหนีละ
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
นี่เป็นโอกาสของพวกแกแล้ว พี่ดวนมูลาพี่แตกแน่เลยวะ
เหมือนมังกร
ไม่แตะพี่ถ้าพี่ออกขวานได้อยู่
พี่นอนอยู่นี่นะครับตรงกลางสามสี่ตัวเลย
เอ็นดอร์อยู่บน
มันลงไปเอานั่นน่ะมันลงไปเอามังกรอ่ะข้างล่างพี่ระวังนะพี่เบส
ต้องเดินด้วยของ
ไอเอ็นดอร์มันลงแล้ว
เอ็นดอร์โผล่ล่างนะ
เดินแทงตรงนี้โดนแน่เลยวะ
เมจมันหายน่าจะเอลขวาปะเมื่อกี้มันอยู่กลาง
ใช่ใช่เอ้ยเราเราเรายึดเอลซ้ายเลยลูอี้ลูอี้มันวาร์ปเก่าแล้วตรงกลางเล่นได้นะมันไม่มีล้างอ่ะ
มูลาดบน
เอ็นดอร์ตีมังกรอยู่
การเอาชีวิตนั้น
เดี๋ยวดูให้ว่าอยู่กี่ตัว
มันไม่โผล่เลยวะ
ไงดีวะเล่นไงดีวะ
ข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
ค่อยๆพี่ค่อยๆเดี๋ยวมีจังหวะ
ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
เรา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 ต้องแบ่งรับ wave ก่อนตอนเนี้ยครับ
อ่ะแบ่งรับเว็บแบ่งรับเว็บ
wave มันมันไม่สูงสักเลนเลย
ล่างหนึ่งกลางสามบนหนึ่ง
ถอยไป
แบ่งแบ่งแบ่งคนแล้วแบ่งคนเลยแบ่งคนเลย หาของไปก่อนนะรอจังหวะมันน่าจะขึงกันนานอยู่รอบเนี้ย
อ่า
เรามันมาเหยียบแถบก็ได้นะเดี๋ยวมาลูอี้อ่ะเอาให้มันเสียแล้วก็ได้
อย่าเขมือบ
ไปดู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 โอเคมันออกแล้ว
มีฟิกป่ะ
ไม่ไม่มีมีมีผมมีครับ เดี๋ยวดูตรงกลางก่อนมันโผล่ไหม มันเคลียร์ไวอ่ะ ผมลบได้นะเว้ย โอ้ไม่ถึงว่ะ
แต่บนชนนะเว้ยน้องพี่ต้องไปรับบนอ่ะ
ไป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 รับ ก่อนดีละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พี่วีรวยอยู่ได้อยู่พี่วีรวยพี่วีรวย
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ได้อย่างเงี้ยผมว่าผมว่าเล่นเล่นเลนข้างดีกว่าเล่นทำเลนข้างปล่อยกลางเลยกลางมันเป็น ยู เอ กับเอลสัวมันเคลียร์กันง่ายอยู่ เฮ้ยมันตีคองนะเว้ยมันตีคองมันตีคองมันตีคองเราเลี่ยงไปไอ้นั่นได้ปะมังกรได้ปะ
น่าเปิดดาวอ่ะ พี่แทงไม่ได้ว่ะเฮ้ยมาพี่ได้ปะ
มาอยู่พี่แต่มันไม่ได้มันไม่ได้มันมันตีแล้วมันตีตอนผมรีพอดี
เปิดแล้วว่ะ
ล้มลงไปซะ
พี่ไหวปะข้างล่างถ้าไหวสวยเลย สวยพี่
มูลาเจ็บมูลาเจ็บ
สวยสวย สวยจัดสวยจัดสวยจัดดันขวายาวดันขวายาวแทงฟ้าได้แทงฟ้าต่อได้ ไปยังแม่นตินะผมมาผมมาผมมา
เอ็นเอ็นดอไปไปติดแล้ว
ผมลบให้ผมลบให้
สวยพี่พี่บีพี่บีเล่นได้พี่ชายเล่นได้ครับพี่ชาย
พี่พี่มามารับผมหน่อยตรงนี้เดี๋ยวรอให้
Ally has been defeated.
เอ็นดอเอ็นดอหมดหมดหมดให้พี่บีเลยให้พี่บีเลย
เอ้ย
มันแข็งนะมันแข็งนะใจเย็น
แข็ง
สุก้ายำ
นะ
พี่ไหวพี่
กระหม่อมเออ
สวยสวย
เว้ย
มันหมาเข้ากลางอ่ะ ยิงไกลๆนะพี่มันจะเข้ามาสับเดี๋ยวรวบให้
มันเจ็บมันเจ็บ
มันรอบมันมาวะ
อ่ามาวะ
เฮ้ยมังกรก็ได้นะพี่มังกรมังกร
ขอตีแป๊บนึง
เออตีตีเลยตีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตีรอเดี๋ยวตีรอพี่ เอียงมาเลยก็ได้นะแต่ว่าลูกอี้มันมาเปล่าวะ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
โอ้ยเฮียนี่ก็
มันเช็คมันเช็คมันเช็ค
อุ้ยพี่ไม่น่าหิวเลยแม่พี่ขอโทษกูขอโทษกูเถียงกันร้อยดาว
สลัด
กูขอโท
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ษ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
การหิวว่าฟ้ามันเป็นวิถีของไดมอนด์
วิ่งสวย
ไอ้ควายตัวก็ไม่ได้ใช้มานา อยากจะตัดเขามาก
แล้วด้านมังกรนี่คือแบบแทบจะไอ้นี่แล้วอะ
Team has
มันสู้เราไม่ได้แล้วอะ
tower.
ไปซะ
ตัดแดงไปเลยก็ได้มั้งตัดแดงไปเลย เมื่อหลังมันเล่นเยอะจัดเมื่อหลังมันเล่นกับลูอี้แทนแล้วเนี่ยมันเอาไบไปแยกอะ
หลามันฟรีมากเก็บ
ผมว่าไบมันน่าจะพลังกว่านะถ้ามันไปแยกทันอะ
กองทัพต้อง
อุ้ยเหี้ยสวยจัด ลบให้ลบให้ตายปะ
ได้ปะ สวย
An enemy has
ไอ้มูหลาก็เล่นไม่ไหวนะ
สวยแล้วพี่สวยแล้วพี่เบสสวยแล้ว
มูหลากับวีเล่นไม่ไหวเลย
สวยครับสวย
เจ็บหมด
สวยวะเมื่อกี้ขัด
ครับมันมันมันดีกลับแล้วอะ
เบสขัดมันเป็นอยู่ใช่ไหม
ขัดเป็นพี่ขัด
โอเคโอเค พี่จะได้ใจไม่เสีย
An ally has been defeated.
โอ้โทษ ว่ะ ไม่คิดว่ามันมุดมานะเนี่ยตามไม่ทัน
ไปซะ
เฮ้ยพี่เบียวจัดว่ะเฮ้ยสวย
ตรงนั้นตัวเดียวพี่ ไอ้ลูอี้ไปนะลูอี้ไปพี่ลูอี้ไปลูอี้ไป
ไม่ไหวพี่บีละตอนนี้มูหลาด
มันวงมันวงมันวงให้มูหลาดอะมันวงให้มูหลาดมันจะมาเล่นต่อนะ
บีละ
วรรณกรของคุณดาวด้วยครับ
ตรงมังกรอะเราเล่นป่ะเล่นคนก่อนอะไม่เล่นไม่ไม่เล่น object อะ
วันที่ดี
แป๊บนึงนะเจ็บ
คือวันที่สงบสุข
ตึงเปี้ยเลย
มันลบได้ว่ะแต่ไม่ได้เลย เฮ้ยคิกซี่จะตายนะครับ
เออคิกซี่ครึ่งหลอด
ห้าสิบเปอร์
เฮ้ยอะไรวะ
มูหลาดอยู่ล่างอะ
ล่างล่าง
ตีนะครับมันตีนะมันตีนะตรงผมมันตีนะ
มามากำลังมา
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ผมลบได้ ผมไม่ถึงว่ะ มาเล่นคนก่อนนะระวังนะผมไม่มีเวลาเล่นคนก่อนดิเล่นคนก่อนเล่นคนก่อนโหล
อย่าเขมือบ
รถสอง เล่นคนก่อนเล่นคนก่อนเล่นคนก่อน
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้ใบใบใบข้างใบข้างใบข้าง
ไปดูไปได้ไป ไปตายไปตาย
สวย
An ally has
เมื่อกี้เราต้องเรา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 ต้องยัดคนก่อนเว้ยถ้ายัดคนก่อนอ่ะเรามีสิทธิ์ได้ก่อนเลย
เฮ้ยเน็ตกูเป็นไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยได้ของดิ เมื่อไหร่มันหาป่านะมันมันน่าจะหาเช็คอะหาเช็คเฉย เงามันอยู่พุ่มฟ้าพี่พี่เคลียร์ไปเลยมันเห็นแค่พี่นะไม่ต้องโผล่เยอะ เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะเข้ามาป่าต่ออีกรอบหนึ่ง มันน่าจะพุ่งมาหาข้อมูลอะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราเคลียร์ได้นะเราจะได้ไปรับแค่สองเลนพี่เราเคลียร์ได้เราเคลียร์ได้
แพนด้า
รีบเคลียร์รีบไปรีบเคลียร์รีบไปเดี๋ยวมันลงมา
เฮ้ยมันมันแห่ลงมา
อย่าโผล่เยอะนะอย่าโผล่เยอะอย่าโผล่เยอะมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมันแห่ลงมา
มันปล่อยบนเลยพี่มันล้างเลนบนอ่ะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เรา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 ต้องรับแค่สองเลนจริงๆอ่ะเรารับสามเลนไม่ไหว
ต้องระวังนะ พี่
วัน
กลางเคลียร์เลย
ต้องเคลียร์บนหน่อยอย่ามาอีก
คือวันที่สงบสุข
อืมเคลียร์เลยพี่เคลียร์เลยเดี๋ยวผมไปรับได้ตรงนั้นอ่ะพี่ดักไว้ เดี๋ยวมันน่าจะเล่นกลางบนนะ
ต้องต้องต้องให้พี่เคลียร์บนกลับมาแล้วรับพี่แทงเข้าก่อนปะ
ได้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 
ทันปะวะไม่น่าทันอ่ะ
ไม่งั้นเราเสียก่อนก็ได้มันมันมันตีก่อนแล้วเรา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 รีบเคลียร์เลยมัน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 ตีก่อนมันตีก่อนเรารีบเคลียร์รีบ
มันเปิดอยู่อะ เห็นพี่โผล่บนมันก็เปิด
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
เคลียร์รีบเคลียร์ มันตีก่อนอยู่มันตีก่อนอยู่ปล่อยเลย
ล้มลงไปซะ
เฮ้ยอีก wave นึงอีก wave นึงอีก wave นึงทันปะ รีบเลยรีบเลยรีบออกเลย เนี่ยลูอี้อะถ้าเจอแบบเอาเอามันเจ็บหรือเอามันอะไรก็ได้นะลูอี้อะ
มันเล่นล่าง
มิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
มันจะได้แบบไม่ต้องเดินมาแบบเดินเยอะ
ถ้าเราเบิร์ดลูอี้ก่อนได้ว่ะ damage เราพอปะ
ได้ได้พี่ได้ถ้ามันมาเดินเยอะๆเราเอามันก่อนได้
พี่ว่าพี่ว่าพี่เบิร์ดกับพี่บีน่าจะลงลงให้เอลสูเอาตัวเรียกมันก่อนมันบางหมดเลยนะไม่แค่ลูอี้อ่ะ
อืมมูหลาน
ที่
ใช่เอ้ย
น่าเล่นว่ะ
เรียกได้
มุหลาด กำลังไปพี่กำลังไป
เฮ้ยมันเห็นไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเรียกแล้วมันเรียกแล้วไม่น่าทันจะพี่ไปรับบนแป๊บ
ประเด็นคือแบบมันกลับจริงไหม
ดาร์กจะเกิดทีเดียว
ตัดตัดแดงตัดเดิงอะไรไปเลยเออ
เฮ้ยกองกองโจรได้นะเว้ยข้างล่างอ่ะกองกองกองโจรได้นะข้างล่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสูตรเดิมมันจะสูตรเดิมมันจะเอามุหลาดมาเคลียร์เดี๋ยวเรากองโจรใส่มันเลย
ต้องทำขวาว่ะน้อง ดาร์กจะเกิด ไปมานะไปมาลึกนะไปมาลึกนะ
กองโจรไงวะ
โอเคโอเค
ไปโคตรไปโคตรเจ็บเลย
ต้องเดินด้วยท้อง
นี่นี่พี่ดูอยู่อยู่ในพุ่มไหมอยู่ในพุ่มไหมเดี๋ยวมันจะเคลียร์มุหลาดอะ
ใบมันรีใบมันรีใบมันรี
อ่ะมันมันไอ้นี่วะ
ทำทำขวาได้
เคลียร์เลยพี่เคลียร์ไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่เดินมามันคลิปเห็นแล้ว
เอ็มไอเอ็กแทงมาได้นะเว้ยไอ้ใบมันรี
มุหลาดเดี๋ยวนี้โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมูลาดน่าเล่นว่ะ
ไม่ถึงวะ
เฮ้ยมูลาดฟิกมูลาดฟิกมูลาดฟิก
เอ้ยมุหลาดพลิกมุหลาดพลิกมุหลาดพลิกมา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 บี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 
ไม่มีฟิก
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่าย
มันกำลังบีบ
เฮ้ยเล่นมาเล่นมาเล่นมา
จะบอกให้
เฮ้ยตรงนั้นสามตรงนั้นสามป่ะ
สักตัวสักตัวสักตัวไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยรถได้เลยถึงเลย
มีใครถึงปะไม่มีฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมว่ะ
ถึงถึงถึงเฮ้ยจะตายสวย
ได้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 เกิดสิบหก
เคลียร์ wave ก่อนเคลียร์ wave ก่อนซ่อมซ่อม
ผมรับล่างผมรับล่างผมรับล่าง
wave ซ่อม wave ซ่อม wave ซ่อม wave
เอาเว็บเร็ว เฮ้ยโทรศัพท์เป็นไรวะเล่นหมีแพนด้า
ข้างล่างมี wave อะ
เออข้างล่างมี
คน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 ก่อนคนก่อน
อ่ะเดี๋ยวพี่ไป
อย่าทำเลวระบอบ
เฮ้ยดูอีดู มันตายเปิดก๊อตนะเว้ยมันตายเปิดก๊อตมันตายเปิดก๊อตมาให้มาให้มันเข้ามาถึงลบได้
สวยสวยครับพี่วี ผมมาผมมา
โอเคโอเค เฮ้ย
เฮ้ยได้ด่าปะเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ตาย
กูตายว่ะพี่ตายว่ะ
ผมตายผมตายผมตายไม่ทันดิไว้มัน
ผมหายสามว่ะ
ไอ้เหี้ยไบค์
ไหลหมด
อ๋อย
ว่าละไปแม่งไหลหมดเกือบสวยละไม่เป็นไรพี่ มันอันติไปแล้วนะครับไปอะมันน่าจะแทงเข้ามาพรุ่งนี้พี่ตรงพี่เลย รอเลย
โอ้เสียดายว่ะไอ้เหี้ยน่าจะถอยก่อนกู
เฮ้ยไม่เข้าเฉย พี่ดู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 ก่อนได้นะผมมันตีมันตีก๊อตมันตีก๊อตมันตีก๊อตเมดมาเมดเมดเมดมาก่อนเมดมาก่อน
ไอ้เหี้ยใจเสีย ใจเสียโกลเด้นเติมเกมร้านเติมเกมสะดวกง่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้สนับสนุนพี่ทางอ้อมด้วยนะครับจะได้แบบมีสปอนเข้าทุกเดือนทุกเดือนนะครับใครอยากที่จะได้ skin มง skin ใหม่เพียงแค่ add ไลน์ แอดโกลเด้นเติมเกมหรือไปเติมใน ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกมเติมง่ายไม่ต้องรอนานอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปเติมกันที่โกลเด้นเติมเกมเยอะๆนะครับแนวทางการเล่นสุพรีมหนึ่งร้อยห้าดาวเบิร์ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยมาได้ปะถอยถอยถอยทำนะ
ต้องกันมาแล้วต้องกันมาแล้ว
ไม่ไม่ทำละปล่อยเลยพี่ไม่ทำปล่อยเลย
จึกจึกจึกเออต้องปล่อยเลยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
เฮ้ยสวย
สวยสวยได้ไปแล้ว
ได้หนึ่ง สวยสวยสวยนะน้อง
ก็ตัวเรากันดีอยู่พี่ได้อยู่
อืม
อืมใช่ใช่ใช่ อ่าโอเค ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็นโป๊กไปเรื่อยโป๊กไปเรื่อยไหวไหวไหวโฟกัสคนก่อนโฟกัสคนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าตายนะ
ครึ่งตัวละครึ่งตัวละ
โอเคโอเค ทัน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 ใจเย็นใจเย็นรถหลังมารถ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมดแล้วหมดแล้ว
ได้แล้วเคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้คิก
หลังมารถ
คิกซี่ตีคิกซี่ตีน้องน้องน้องให้มาเอ็กเล่นปะคิกซี่
ซี่ติดแล้ว ระวังระวัง
ไปเรื่องนึง
ตีแล้วใช่ไหม
ระวังระวัง
พี่ไปนึงหาหามุมไม่ได้แป๊บนึงใจเย็นๆเราลอง set wave ใหม่ก่อน
ต้องเดินด้วยท้อง
เราหาจับสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะพี่ผมว่า
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ไม่มีท่า
ตรงผมมีรันดอนนะ
ไปก็ได้ว่าเป็นป้อม
เอ้ยข้างล่างมันไม่มีเนี่ยแต่มันเรียกมาได้วะ ผมว่าเราเล่นตัด
ลองเล่นมาล่ะ
skill ก่อนนะเราคนเยอะกว่ามาหนึ่งสองสาม รวบตาย มันมาโคลุยเอ้ยล่างมี wave นึงเคลียร์ไว้ก่อน
ที่เวลาคนแบบ
แบ่งแบ่งแบ่งคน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 
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่ถึงไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนมาก
โอ้ยคิกซี่มีแข่งปะวะ
ไม่มีมีปะมีปะผมเล่น
มี
เฮ้ยพี่เจ็บนะเว้ย
ได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ไล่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 อย่าให้มันเข้าวง ไม่ถึงไม่เป็นไรพี่พอแล้ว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 
ฟิกซี่ฟิกซี่ฟิก ฟิกก็พร้อมกัน
มุหลาดลีมุหลาดลีทำ wave ก่อนทำ wave ก่อน wave ล่าง wave บน
พี่ไปทำล่างนะพี่ไปทำล่างก่อน
เดี๋ยวพี่ โอเคพี่ไหมพี่ใกล้กว่า
เฮ้ยล่างไม่ทันนะเฮ้ยเอ้ยเอ้าผมไปทำล่างทำล่าง
เดี๋ยวผมไปพี่พี่ทำก็ได้เดี๋ยวไปรอรับพี่
เอ้ยเอ้ย
เลยทำล่างเลยทำล่าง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 
วีขึ้นมา
ทำล่างมา เดี๋ยวตรงตรงตรงก็ยังไม่ต้องเปิดอ่ะเราเล่นคนก่อนเหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวไปรอรับพี่วี ผมมันเห็นพี่วีว่ะ พี่วีดีเลยก็ได้นะพี่ผมว่าพี่วีเจ็บมาก
รีบรีเลย
พุ่มไม้ด้วย
ไบร์ทอยู่นี่ไบร์ทอยู่นี่
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ตรงผมอะมีไบร์ท
Your team has
เราเรา
สวย
destroyed a tower.
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ พี่เบสสวย เดี๋ยวผมไปกองเจอกับพี่เบสดีกว่าเดี๋ยวไปด้วย
ต้องเดิน
รอพี่เบส
มันจะ
ด้วย
พี่เบสรอด้วยเอ้ยมันเรียก
สวนพี่เนี่ยมันจะสวน
มันเรียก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 
มันเรียกมันเรียก พี่ทำอีก wave นึงได้ปะอย่างเงี้ยถ้าถ้าไม่ได้มันทำทำอีก wave นึงได้ไหมไปปะ ผมมานะเว้ย มาผมมาพี่เบสผมมาผมมา มัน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 แค่ตัวเดียวพี่มันมันแค่ตัวเดียวมันตายมันตายมันตาย
มีล็อกคิวอยู่
ไปพี่
คิกซี่ ulti คิกซี่ ulti มันเสียเยอะอยู่
เฮ้ยผมรอดผมรอดมันตายพี่มันตายมันตายตรงนั้นไม่ต้องรีบเล่นนะตรงนั้นไม่ต้องรีบเล่นตรงนั้นไม่ต้องรีบเล่นตรงนั้นไม่ต้องรีบเล่นรอรอใจเย็นๆใจเย็น
เกิดแรกเกิดอ่ะ ต้องดักดึงก่อนนะพี่
มันเสียเยอะอยู่อะ
ๆเฮ้ยอีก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  wave หนึ่งอีก wave หนึ่งได้ปะอีก wave หนึ่งได้ปะอีก wave หนึ่งอีก
ได้ได้ได้ช่วยพี่หน่อย
wave หนึ่งอีก wave หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้มันแบ่งมาให้ได้อะถ้ามันไม่แบ่งมาเดี๋ยวมันก็นี่อีกแต่มันมีลูอี้มีลูอี้เรียกแล้วเราคนเยอะกว่าไม่ต้องกลัว
วันที่ดี
บุหลาดมีเอ้ย
คือ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่
วันที่สงบ
เดี๋ยวเรารอก๊อตนะเว้ยเรารอก๊อตนะเว้ยเดี๋ยวพี่เบสรีแล้วมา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 ก๊อตเลย
มีเคียว
คิกซี่ไม่มีฟิกนะคิกซี่ไม่มีฟิก
เอ็นดอฟาร์มฟ้าเอ็นดอฟาร์มฟ้าเอ็นดอทำล่าง
เผื่อพี่วีจะย่ำมันมีแค่แข็ง
คนคนคนต้องคนก่อนต้องคนก่อน
เอ็นดอยไปทางขวาว่ะน่าน่าเปิดดูที่แบบ
ตัด skill มันตัด skill มันตัดเลือดตัดอะไรมันอย่างเดียว ไม่ต้องสุ่มพี่ไม่ต้องสุ่มไม่ต้องสุ่มไม่ต้องสุ่ม
อ่ะไม่สนไม่สนมันไม่ตาย
เขาไปเรื่อยเขาไปเรื่อย
Has destroyed a tower.
พยายามทำให้ลูอี้มันเจ็บมากๆอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนั้น
เฮ้ยโอ้โห
น่าเล่นนะโมหลายังไม่เกิด เอ็มไอเล่นได้ปะ
ผมลบสองตรงเนี้ยเฮ้ยไบตายนะเว้ยไบตายเกิดไบตายเกิดดูหน่อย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 มันเรียกนะมันเรียกนะมันเรียกนะ
โอ้ยเอลสูเราโดน
มันเรียกมันเรียกกลับมามันเรียกกลับมาฮัลโหลมันเรียกกลับมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เชี่ย
มันเรียกกลับมามันเรียกกลับมามันเรียกกลับมา รอบนั้นพี่เบส
โอ้พี่ซวยว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่สวยไม่สวยผมช่วยอยู่ออกมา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 
ไอ้คิเรโซ่มึงไม่รู้อ่ะตรงนั้นมีไบค์ไอ้สัตว์
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เฮ้ยฆ่ามันดิไอเนี่ย เอามันให้เจ็บอะเอามันให้เจ็บ เล่นคนเล่นคนเฮ้ยเล่นคน เอ็นดอร์มาเห็นปะ คนคนคน
อุ้ยนิดเดียวมันโลหมดเลยสวยสวยยุยยุยให้ยุยเล่นได้ปะ
คนคนมันเรียกมันเรียกมันเรียกมันกลับมาแล้ว
โอ้ย
ผมว่าให้ยุยเล่นน่าจะสวยอ่ะ
ปล่อยเล็บ
มันโลจัดอ่ะ
มาแล้วแล้วถอยไปถอยไปเจ็บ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 ถอยไป
เอ้ให้ยุยเล่นอ่ะสวยยุยสวยจัด
ไอ้อยู่ไอ้ไอ้นั่นตายนะเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำเว็บก่อนทำเว็บก่อนใจเย็น
สวยจริงแต่ละช็อต
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจใจเย็น
Your tower
ทำล่างมาก่อนทำล่างมาก่อนเซตมาก่อนเซตมาก่อนมันไม่มีลูอี้แล้วหลุดแล้ว เคลียร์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 มันสูงเคลียร์มันสูงลูอี้ยังไม่เกิดใจเย็นรอมันโผล่ก่อนอย่าเพิ่งเปิดก๊อตรอมันโผล่ก่อน
อ่าเอเอเอมีมีมีสอง
เอ้ยมันเห็นมันมุดปะ เห็นมันมุดปะ ลดได้นะเว้ย จะตายจะตายผมไม่เห็นนั่นนะไม่เห็นที่เหลือเฮ้ยบาสอยู่นี่นะบาสอยู่นี่บาสอยู่นี่ ไล่ไล่ให้ไล่ให้ไล่ให้ได้ไหม
โอ้กดแข่งไม่กดไอ้เหี้ย
ตรงนั้นได้ไหม
ไอ้มูหลาดปีกเว้ยมูหลาดเจ็บ
นั่นติด
สวยสวย
มากเลย
พี่เจ็บพี่เจ็บ
สวยใจเย็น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  reset เอ้ยบาสจะไหลบาสจะไหลบาสจะไหลดูหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ออกออกได้ออกได้อย่าตายหมดไม่แล้วนะออกออกมาพี่ออกมามามาเสียต่อ
มันเรียกมูหลาดไปก็เล่นไม่ได้อ่ะมูหลาดเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะ
carry แล้ว อ่าโอเคโอเคพี่พี่ทำร่างยาวทำร่างยาวทำร่างยาว
ที่ทำร่างอีกนิดนึง
ทำร่างยาว เองมีอะไรบ้างเนาะ
วันที่ดี
พี่ลบได้ด้วยข้างบนอ่ะมันรีมันรีเลือดมันจะรีเลือด
คือวันที่สงบสุข
มูหลาดเจ็บมาก
เฮ้ยมันไม่เห็นผมนะเนี่ย มันไม่เห็นผมเฮ้ยมันไปปิดขวาเฮ้ยเฮ้ยก๊อตได้ปะก๊อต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 ตีก๊อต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 
เออ
โจมตี
มูหลาดเปิดเดียวนะเว้ยมูหลาดเล่นไม่ไหวนะเว้ยมาอยู่มาไล่พี่หมดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ตี ตี เปิดอยู่เปิดอยู่
ไม่มีพนิดอะสิบสี่วิเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทัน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 
เฮ้ยมันเรียกนู่นน่ะ
แสงกระต่าย
ทันทันทันพี่ทันพี่ทันพี่ทันทันทัน
ได้ปะได้ปะ
reset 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 สวยพี่ได้ได้ได้
สวยรอเบสรอเบส
Has been defeated. บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
หนึ่งถึงจังวะเกมเนี้ย
ถอยไป
รอนะรอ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 
ก็บอกแล้วสุพีมหนึ่งร้อยห้าดาวมันก็เป็นอย่างนี้แหละน้องเฮีย เงียบกริบแล้ว
คือก็ตัวนี้มันจบก็ตัวนี้มันจบไม่ได้นะผมบอกก่อน
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
มันจะเล่นแบบว่ามาเคลียร์มาเคลียร์สูงก่อนอ่ะมันจะมาทำแบบ
ล้มลงไปซะ
ให้ก๊อตมันเลื่อนเหลือแบบน้อยที่สุดเท่าที่มันจะทำได้อะเอาไปก๊อตตัวที่สองก๊อตตัวนี้เดินไวนะ
มันจะไม่ไปดึงขวาแล้วเอาเรากลับใช่ไหมวะ
เรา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 ต้องคุบเราต้องคุบเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
จะจะให้พี่ไปเคลียร์ขวาปะเอ็มไอเอ็กหรือ
คำพูดไม่อาจ
เราแบ่ง
ว่าไม่ต้องละ
รักษาความสงบ
คนแบ่งคนแบ่งคนพี่พี่ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้มั้งขวาไม่ต้องเคลียร์แล้ว
พี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเอง
ไม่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 ต้องเคลียร์พี่ไม่ต้องเคลียร์พี่ไม่ต้องเคลียร์ขวาเรามาเล่นเรามาเล่นกับก๊อตก่อนมาเล่นกับก๊อตก่อนเล่นคนนะเล่นคนเล่นคน
กลางสองกลางสองเอ็นอมูลาด
โอเคโอเคขึงไว้ขึงไว้
บีบมาอยู่บีบมาอยู่ผมว่าเออ
อ่าอ่า
หาจังหวะตีนั่นนะ
ให้พยายามมุดมาช่วยหน่อยได้ปะตรงเนี้ย
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซง
อ่าอ่าไปแล้วไปแล้ว
มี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 
กระต่ายนะจะบอกให้
ผมมีผมมีครบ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 มันไม่เห็นผมผมมีครบผมมุดสวยจัด
รอดูอยู่รอดูอยู่ แต่พี่ไม่มีฟิกว่าสิบเก้า
มันเห็นพี่
หรือพุ่มเลได้ปะขอหรือพุ่มเลได้ปะหรือไง
พุ่มแดงอย่าเพิ่งเข้านะพุ่มแดงมีนะ
ไม่ได้วะ
โอเคโอเคแบ่งแบ่งแบ่งคนไปกลางหน่อยได้ปะ ได้ไหม เอ็นดอเอ็นดอมันจะจบนะเว้ยเอ็นดอมันจะจบนะเว้ยแบ่งแบ่งแบ่งกลับหน่อยแบ่งกลับหน่อยแบ่งกลับหน่อย
ผมกลับนะผมต้อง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 กลับนะ ผมต้องกลับนะผมต้องกลับ
แบ่ง แบ่งกี่คนนะกลับ
ไปสองไปสองก็ได้ไปสองก็ได้ผมลบได้ตรงนี้
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการ
สองคนสองคนตรงนั้นสองคน
เดี๋ยวพลาดหรอ
เรารีได้นะเรารีได้เรารีได้เรารีได้เอ็นดอมีเรียกเรารีเลย
โอเคโอเคนี่ครับ
Your tower has been
เห็นเอ็นดอปะไล่มันได้ปะมันเรียกว่านะ
ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยมันเรียกไม่ทันมันตายนะ ตายสวย
เรายังไม่ต้องดันบ้างหรือว่าดัน
เออดันดันไปเลยพี่ใครใครใครเจ็บก็ดีพี่ดันไปเลยดันไปเลย
เราเล่นกลางไหมเอ็มเอ็กไหวปะ
โอ้ยคลิปเริ่มแรงแล้วไอ้สัตว์
ในกาดกับคีฟ
คือมันมันมันพี่พวกพี่ต้องมาด้วยเว้ยพวกพี่ต้องมาด้วยผมสองคนกับพี่วีไม่ไหว
เราเราห้าสี่อ่ะคิดว่าโถมเล่นไหวปะ
ไอ้เหี้ยคลิปแรงจัดเลย
ไม่ไหวอ่ะ
อย่าเขมือบแล้วตอน
ทำขวามาก่อนก็ได้นะแบ่งแบ่งคนมาแบ่งคนมาทำขวา
พี่ทำล่างมาอีก wave แล้วกันถ้ายังไม่เล่น ขอทำล่างอีก wave นะ
เคเคเค คือตอนนี้เรานัวไฟมันมันมันยากอยู่มันเป็นไบค์อะเราทำ wave ให้มันสูงก่อนแล้วก็ให้ให้เอลสูกับไอ้นี่ poke ไปเรื่อยๆเอลสูกับยูเอ poke ไป
โอ้ย
poke ไปเรื่อยพยายาม poke ไปเรื่อยครับ พี่เจ็บพี่รีก็ได้นะ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุข
คีบโคตรแรง
ขวานไหมพี่
ไว้ได้
คีบเริ่มหนาขึ้นเรื่อย
เปิดขวานก็ดีนะ
กองทัพ
มุหลาดมันชอบแยกอะ
ต้องเดินด้วยท้อง
เราพยายามทำ wave สูงก่อนปะมามามา
ตอนนี้ wave เราสวยมากเลย
บั้งท้ายพิฆาต
แต่ยังไงมันตัวเรามันสู้มันตัวพี่อะสู้มันยากถ้ามันมาเล่นสองหนึ่งอะ
ใช่ใช่แต่เราต้องต้อง อ่าอ่า ต้องเราต้องพยายามทำ wave ไว้นะไม่งั้นลูอี้มันเอาเยอะแน่ทำไปเลย
มูลากับเอ็นดอร์ เอาตัวตัวก็มูลาดไม่ล้มมูลาดมันออกไกอาแล้ว
มันอยู่พุ่มแดง
การเอา
ระวัง
ระวังตก damage แล้ว
ชีวิตนั้นง่ายดายต่างจาก
ไม่ต้องเข้านะพุ่มแดงไม่ต้องเข้าพุ่ม
มันน่า
การช่วย
แดงไม่ต้องเข้า
จะกลัวยูเอมากอะ
ชีวิตโดยสิ้นเชิง
เอ็นดอร์เอ้ยนี่มันโผล่ขวาด้วย
เออ เฮ้ยแบ่งแบบนี้ไหมเอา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 พี่วีไปเล่นกับพี่เบส
ๆอือฮึ
พี่พี่วีเล่นกับพี่เบสก็ได้นะ ไปไปเล่นกับพี่เบสไปเล่นกับพี่เบสเผื่อได้ลุมเบิร์ดเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้สามคนเอง
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
กดดันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปนะเว้ยไบร์ทอ่ะมันมันมันจะไปช่วยนะไบร์ทมันจะไปช่วยนะใจเย็นนะไม่ต้องสุดนะบอกก่อนมันจะเรียกมันจะเรียกเล่นมันจะเรียกเล่นมันเห็นเราโผล่แน่
อืมอืม ให้พี่บีโผล่อย่าเพิ่งโผล่ได้พี่รอรอตอนน้อง
มันเรียกเล่นละ ไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่พี่ข้างล่างไปไม่ต้องโผล่ เดี๋ยวมันเรียกแน่มันรอเรียกมันรอเรียกอยู่เราเล่นโป๊กคนไปเรื่อยเอ้ยมันเรียกแล้วมันเรียกแล้วมันเรียกแล้ว ล่นออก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 ใจเย็น
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
มูลาดไปมูลาดไปมูลาดไปเอ๊ะเอ๊ะมันจะมาอยู่บ้านสองคนว่ะ
เคลียร์เคลียร์ไปพี่เคลียร์ไป
ลีอ่ะ ที่มาอยู่นะ เลือดพี่ไม่เต็มด้วย
อ่าอ่ามา อีก wave หนึ่งก็ได้นะพี่
ให้พี่ดันขวายาวเลยปะล่ะถ้ามันจะเล่นหน้าก๊อตเราเราให้พี่ทำขวายาวเลยปะ
ก็ได้ใช่ใช่มันมันมีมุหลาดนะขวามีมุหลาดขวามีมุหลาด
เผื่อหลอยบ้านจบได้อ่ะ
อ่าอ่า
เฮ้ยไอ้นั่นอยู่ไหนวะ
ทัพ
ไม่ขวามีมุหลาดมันอยู่นี่หมดเลยมัน
ต้องเดินด้วย
เออถ้าถ้าแบบน้องน้องดึงไว้ได้ป่ะหน้าคลองอ่ะเผื่อพี่หลอยจบ
อยู่มันอยู่ข้างบนอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้มัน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 แบ่งคนกลับอยู่แล้วอ่ะ
พลังแพนด้า
พี่ต้องไปเล่นล่างใช่ไหมไปดักมูลาด
ใช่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  เล่นบนเล่นบนโอเคเล่นบน
เฮ้ยไบอยู่นี่ปะเนี่ย
ระวังนะพี่ระวังด้วยระวังด้วยผมไม่เห็นไบค์เลย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เอ้ยไบมีเกิดนะ กับเมดมีเกิด
เนี่ยพยายามโค้งตรงกลางไว้ก็ได้ก็พอแล้ว
ไบกับเมดมีเกิด ข้างล่างเคียวหมด
ตอนนั้นเคียวพี่ตอนนั้นเคียว
พี่ยังไม่กล้าไม่กล้าเบิร์ดบอกกลัวพลาดแม่งมีเคียว
เออเมื่อกี้ผมคิดว่าพี่บีจะเข้าผมกำลังรออยู่แต่สวยแล้วพี่เมื่อกี้ถ้าพี่เข้าก็สวยอยู่
เฮ้ยข้างล่างสองนะข้างล่างสอง
พวกมันมีเคียวกัน
เต็มอะ
วันที่
ข้างล่างสองข้างล่างสอง
เต็มจัด
คือวันที่สงบ
มันมาปิดเบสสองหนึ่งจริงด้วยเออใช่มันมาปิดผมสองหนึ่งตามตามที่ผมบอก
ฆ่าแม่งได้ปะลูอี้อ่ะ
จะมาเล่นสองหนึ่ง
เอาลูอี้เอาลูอี้ให้ตาย
สวยสวยสวยข้างบนสวยจ้ะ
รวบได้รวบได้สวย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  reset reset reset
หายหมดนะ เว้ยหายหมดนะหายหมดนะ
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
reset reset เฮ้ยเปิดก๊อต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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดึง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 ไว้ดึงไว้ดึงไว้
พี่ไม่รอดว่ะน้อง เอ็นเราเล่นพี่สุดนะเปิดเปิดก่อนเลยพี่ไม่รอดแล้ว
ไบร์ทอยู่ไหนวะ เฮ้ยไบร์ทอยู่นี่นะเว้ย
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
รีบตีดิ ออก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 พอแล้วพี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วสวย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  reset ใหม่
ร้อยห้าดาวตึง
รอบนี้ตัวที่สามนะ
ยังไล่อีกเหรอวะ
เปี๊ยะ
เออ reset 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 ก่อนเดี๋ยวรอบนี้เราปล่อยเลน
ล่างไหมล่าง
คำพูดไม่
เออ
เฮ้ยเรา
อาจ
ล่าง
เสียทัก
รักษาความสงบสุขไว้ได้
ก็ได้ล่างกลางอ่ะล่างกลางล่างกลางได้หมดเลย
ฟ้าฟ้าฟ้าอยู่
ระระวังมันตุ๋ยด้วยนะเว้ยบอกก่อน มันสอง carry มันตีบ้านเราแตกได้นะ
ปล่อยตอนไหนปล่อยตอนไหน
ผมว่าปล่อยผมว่าปล่อยเลนล่างดีกว่าปะ
ตอนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนึงเอ๊ะสูบไปสูบวางแถบตรงนี้ได้ป่ะเนี่ยวางแถบให้มันเอ้ยอยู่ในพุ่มก็ได้วางเออวางอยู่นั่นแหละแต่การมันตุ๋ยกันมันตุ๋ย
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เพราะมันก็ตัวที่สามแล้ว เรามีสิทธิ์จบได้อยู่เดี๋ยวเราปล่อยกลาง ให้มันเรียกให้มันเรียกแบบได้เยอะๆเดี๋ยวปล่อยกลางพี่เดี๋ยวปล่อยกลางพี่เราปล่อยเลยก็ได้นะ อ่าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยพี่พี่พี่ปล่อยเลย
เดี๋ยวพี่ทำบนสูงมันจะได้ไม่สวนบน กลับมา
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
อ่า บนบนรอบนี้เสร็จมารวมเลยนะเดี๋ยวเราเอ้ยเราเราเตรียม reset ดีๆนะเว้ยมันมันตุ๋ยนะเว้ย
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง
ระวังด้วยลูอี้อ่ะแรงเนี้ยมันชอบตุ๋ย
พลังแพนด้า
หาดีๆนะหาดีๆหาดีๆ มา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 รีบเคลียร์รีบมารีบเคลียร์รีบมารีบเคลียร์รีบมาเดี๋ยวไอ้ตรงกลางเข้าแล้ว
ต้องเล่นแล้วพี่ดาเข้าละตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยเราเราเราไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะใจเย็นเสียไม่เป็นไรเราเล่นคนเล่นคนก่อนเล่นคนก่อนโป๊คนโป๊คนโป๊คน
แต่เลือดดาร์กมันไม่มีใครเคลียร์ดาร์กเราเลยนะเว้ยดาร์กเรายังฟรีจัดเลยนะเว้ย
รวบให้กูรวบให้ มาตายนะลูอี้อ่ะเอ้ยเอ้ยคิกซี่ตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าสุดมากอย่าสุดมากมันมันมัน
ล้มลงไปซะ
ไปดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
ยังมีไหลอยู่มันยังมีไหลผมล้างผมล้างผมล้างออกมา
ปกป้อง
บ้านบ้านหน่อยโฟกัสบ้านหน่อยผมรวบผมรวบผมรวบ
ทำให้อยู่พี่หมดพี่หมด
ลบสาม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 ผมมีตายเกิด
ใครเล่นต่อไหวก็เล่นก่อนได้ปะ
เฮ้ยตายสองนะเว้ยจบได้
ใครเล่นต่อไหวเล่นหน่อยผมซื้อไฟเขียวอยู่รีเลือดอยู่เดี๋ยวกลับไปช่วย
กูรวบกูรวบ
กูจะตีป้อม
จบ
กูจะตีป้อมกูตีป้อมแล้ว
จบจบ
ร้อยห้าดาว <laughs> เหนื่อยชิบหาย
ไม่ขึงกันอย่างนาน
นี่เหนื่อยสุดของวันนี้เลย
ขอบคุณพี่วีมากครับที่ให้มาเล่นสนุกมาก
โอ้ยกดห้าเหนื่อยจังวะ
ดีมาก
เออ เก่งไม่ไหว
โอ้โหเล่นมันสองส้ม
ไม่คือหมีผมก็ไม่ค่อยเล่นเว้ยตัวเนี้ย ไม่ค่อยเล่นแล้วแบบ ไอ้เหี้ยแล้วมาเล่นตอนร้อยห้าดาวอ่ะ โอ้โห
ตึงจริงตึงจริง
แล้วแม่งได้ลูอี้อ่ะวันนี้ยังไม่เจอเลย ลิงส้มอดีตลิงส้ม ไบรท์ เจได คริกซี่ส้ม
โอ้แล้วเจอตี้แบบสุดมากเจอตี้แข็ง
มูลาดมูลาดส้มมูลาดส้มเขาไปเขาเขาเล่นเอรันดอร์ เฮ้ยนี่เราชนะคนโหด ต่อได้นะมีใครแบบเหนื่อยเปล่า
ผมไม่เหนื่อยครับ
อ่าสุดยอดสุดยอด ถ้าถ้ามันตึงอีกเกมค่อยแยกไอ้เหี้ยดูทรงกัน
เรายังอันนี้มูลาดโลไหมพี่ให้เบสมูลาดโลใช่ไหมหรือว่า
ไม่เล่นธรรมดาเลยไม่ต้องละ
อ๋อไม่ไม่เอาคอนเทนต์แล้วพี่
ได้ละเออร้อยห้าดาวพอละ